อันนี้ก็เห็นทุกปีเลยอ่ะ มันกินได้นะ ละเลียนหรือเปล่าไม่รู้ ประหลาดดี นางบอกว่ามันจะอร่อยมากเขาจะกินยังไงก็ไม่รู้นะ สวัสดีจ้าพี่น้องสำหรับอิสานวีซ่าวันนี้เราอยู่ที่งานฟักทองประเทศเบลเยียมพี่น้อง เมื่อวานเราอยู่ที่เยอรมันวันนี้เรามาอยู่ที่งานฟักทองประเทศเบลเยียม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้ะบาย อันนี้คือบรรยากาศ งาน บักอึฝรั่งทุกคนเรามาดูบักอึกันเขาจะจัดงานทุกปีนะ ถ่ายรูปมาให้ดู มีบักอึแปลกๆตัว เห็นบอก สวยๆเลย อันนี้เป็นอะไรนะ เหมือนกับ
Kijk hoe raar. Die verkleuren. Die verkleuren.
เหมือนกับบักอะไรนะแตงกวาแตงกวามีขน มีเยอะแยะเลยเหมือนอะไรนะเหมือนถั่วไอเหมือน กระเทียมเลยอ่ะทุกคน อันนี้ก็สวยอ่ะ สวยทุกอย่างเลยทุกคน เนี่ย ชาวนาเขาก็มาปลูก พี่น้องจ๋าบักอึ มีให้ดูทุกปีเลยนะ อันนี้เหมือนบักอึมินิสวยมากเลยอ่ะ You want to buy something for them? นางจะดูก่อน ลูกเล็กๆที่สวยน่ารักเลยอ่ะแต่ไปดูฝั่งนู้นก่อน เนี่ยมีหลายอย่างมากเลย อันนี้เหมือนฟักทองญี่ปุ่นเลยท่านผู้ชม ไปดูมีแบบนี้แบบแคนตาลูปก็มี โอ้ดูสิดูสิดูสิ เนี่ย เห็นกันทุกปีเลยเนี่ย อ๋อมันสำหรับดูไม่ให้กินนะครับ นี่ค่ะท่านผู้ชมบักอึแปลกๆผลไม้แปลกๆอันนี้ไม่เคยเห็นน่ะสเตรปฟู้ด2 บาท อันนี้ที่เราไปเจอ ในสวนวันก่อน เด้อพี่น้องพาเอามาเบิ่ง อันนี้บักอึดาว บักอึเป็นรูปดาวที่สวย สวยดี อันนี้สีเหลือง พี่น้องมาดูสิมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม สวยๆครับลูกละ1 เหรียญเอง1 เหรียญ 60ประมาณ50 บาท อันต้นนี้เด้
You know how much that pompoen weighs?
How much?
260 kilo.
อ๋อโอเค นี่นะคะสวยๆเลยอ่ะท่านผู้ชมแปลกๆเห็นไหม แปลกดีอ่ะ สวยๆเลย เหมือนลูกเล็กๆก็มีลูกใหญ่ๆก็มีทุกคนจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้อง
This you can eat raw. This.
อันนี้เลยเหรออันนี้กินสดได้ ชิ้นละ1 เหรียญนะ ก็ดูไปนะคะอันนี้มันเหมือนของไทยเลยอ่ะ อันนี้ลูกเล็กกับไทยไทยปุนๆเลย โอ้อันนี้แปลกประหลาดมากท่านผู้ชม โอ้นี่ไงพริกที่ฉันปลูก นี่ไงพริกที่ฉันปลูก5 ยูโร5 ชิ้นพอ1 เหรียญนะคะ อันนี้ลูกนี้แปลกมากเลยอ่ะ เห็นไหม แปลกมาก อันนี้ก็เห็นทุกปีเลยอ่ะ มันกินได้นะ ละเล่นหรือเปล่าไม่รู้ประหลาดดี อันนี้เขาเรียกว่า แคคตัสหรือว่ากระบองเพชร cucumber กระบองเพชรนะคะ สวยดี
He's best to test when he's getting
Yellow เหรอ
yellow.
นางบอกว่ามันจะอร่อยมากเขาจะกินยังไงก็ไม่รู้นะ
He has to be dark yellow.
จะกินยังไงคะเนี่ยไม่ทราบได้ แปลกประหลาดดี ดูกันทุกปี อันนั้นบักบวบเนาะเขามาทำสปอนเนาะ นี่บักบวบเขามาทำสปอนค่ะดูไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม แปลกๆสวยๆว้าวดูสิ อันนี้เขาบอกว่ากินไม่ได้นะ กินได้หรือเปล่า พี่น้องจะเบิ่งจ้ะ เล็กๆน่ารัก สดใสเต็มไปหมดเลย พี่น้องอันนี้เขามาจัดเป็นอันนั้นสวยๆมากเลยนะ เขามาจัดใช้ความคิดสร้างสรรค์สวยมากเลย มาตั้งโชว์ช่วงฮาโลวีนเนาะ อันนี้ชาวนาเอา บักอึพี่น้องลูกใหญ่แห้ง
Hello.
บักอึอันนี้ที่เจ๊กัลยาไปเก็บมา ลูกใหญ่มากบลูบลา อันนี้ลูกกลมๆนี่เหมือนฟักเลยอ่ะคน บักอึยากพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้ ผลกันมาอันนั้นอร่อยสีเหลืองๆสีแบบครีมๆอร่อยพี่น้องมันเป็นก็เรียกว่ามันเป็นเหมือนเนยนะ ลูกใหญ่มาก ใหญ่ทุกปีเลย พามาดู ว้าว ใส่ตะกร้า200มาเลย โอ้โหไม่คน สวยมีลูกเล็กๆด้วยนะ อันนี้ไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย สีขาวก็สวยนะสีเหลือง สวยทุกสีแล้วสวยแปลกๆท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ที่เราเจอกันนะเนาะเห็นไหม แล้วก็นี่ butter เอาไปทำซุปอร่อยนะนางงามชอบกิน และอันนี้ลูกใหญ่นะฮะ